สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ขาวนะครับ ทำจากไม้ขนุนนะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าสั่งมาเหมือนกันครับจำนวนห้าร้อยองค์นะครับ มาดูครับ ทั้งหมดนี้นะครับ กองเป็นภูเขาเลยนะครับ เป็นงานแกะรูปเหมือนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าจะสั่งทำก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยองค์ขึ้นนะครับ งานรูปเหมือนเรียนแบบนี้นะครับ ไม้ขนุนนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ ท่านสั่งให้ทำนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามก็ไม่ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ID ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ